ไม่อยากเป็นไขมันเกาะตับ 10 อาการเตือนสำคัญที่เราต้องรู้ หลายคนมีคำถามถามพี่ปลาพี่ปลาไขมันในเลือดสูงอ่ะแล้วหมอก็บอกมาอีกว่าเป็นไขมันเกาะตับโอ้โห จริงๆเนี่ยอยากรู้จังเลยว่าเรามีอาการเตือนอย่างไรเราจะได้ป้องกันไว้แต่เนิ่นๆวันนี้พี่ปลามีคำตอบให้หลังจากฟังคลิปนี้จบเราจะทราบเลยว่า10อาการเตือนสำคัญของไขมันเกาะตับเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วเราจะได้ป้องกันตัวเองได้ถูกแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลาแล้วเรามาฟังกันเลยว่าโห10 อาการเตือนที่เราต้องรู้ของภาวะไขมันพอกตับและไขมันเกาะตับมีอะไรมาฟังกันเลยแน่นอนเลยภาวะไขมันพอกตับหรือไขมันเกาะตับที่พบได้บ่อยในปัจจุบัน เรามาดูซิว่ามีปัญหาหรือมีอาการเตือนอย่างไรบ้างก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะบอกเลยตับเป็นอวัยวะที่สำคัญและมีบทบาทสูงมากในการรักษาชีวิตของเราให้เป็นปกติ อย่างที่บอกเลยว่าตับจะคอยทำหน้าที่คัดกรองสารต่างๆในร่างกายและปรับสภาพให้เหมาะสมสำหรับการทำงานในแต่ละวัน ในแต่ละอวัยวะรวมทั้งเป็นแหล่งแกะสะสมพลังงานสำรองของร่างกายด้วยซึ่งหากอวัยวะเช่นตับมีความผิดปกติแน่นอนส่งผลร้ายแน่นอนเลย และที่สำคัญภาวะไขมันพอกตับซึ่งปัจจุบันพบได้ในเกือบทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะในคนอ้วน เป็นเบาหวานและความดันโลหิตสูงคนที่ดื่มสุราเป็นประจำ คนที่ป่วยเป็นโรคไตไวรัสตับอักเสบ B C หรือจากภูมิแพ้ กลุ่มคนที่ได้รับยาบางอย่างเช่นยาสเตียรอยด์ยาต้านการอักเสบโอ้โหหรือยาลดไขมันในเลือด รวมไปถึงในกลุ่มคนที่ขาดสารอาหารก็มีภาวะเสี่ยงต่อการเกิดไขมันพอกตับ เนื่องจากตับถูกยับยั้งการทำงานปริยาที่กินบ้างหรือในกลุ่มคนที่ขาดอาหารหรือดื่มสุรา ไขมันจากเนื้อเยื่อก็จะถ่ายโอนมาเก็บไว้ที่ตับเพื่อใช้เป็นพลังงาน ซึ่งหากตับแปรรูปเป็นไขมันที่ถูกส่งมาไม่ทันก็จะเกิดการสะสมไขมันขึ้นในตับ กลายเป็นภาวะไขมันพอกตับในที่สุดโอ้โหถึงตอนนี้แล้วคงอยากจะรู้แล้วว่าไขมันพอกตับอาการเป็นอย่างไรเพราะเราจะได้ดูแลตัวเองเราจะได้ป้องกันตัวเองได้ถูก พี่แปลในระย้ำคนอ้วน คนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงมากๆแล้วใช้มาหมดมันก็จะไปเกาะตามตับต่างๆแน่นอนเราจะต้องรู้สึกแน่นอึดอัดท้องแล้วอาการอย่างอื่นมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยภาวะไขมันเกาะตับเรียกว่าร้ายมากๆที่ต้องบอกว่าร้ายเพราะพี่ปาบอกเลยอาการของภาวะนี้ไม่ค่อยแสดงออกอย่างชัดเจนมีการดำเนินโรคยาวนานเป็น10 ปีแล้วก็จะตรวจพบว่ามีไขมันพอกตับโอ้ยมันเป็นยังไงเหรอคะเมื่อไปตรวจสุขภาพเจาะเลือดแล้วพบค่าเอนไซม์ตับผิดปกติไป ถึงตอนนั้น บางครั้งเนี่ยผู้ป่วยไขมันพอกตับอาจจะมีอาการไม่จำเพาะให้เราเอะใจ เช่น ถ้าจะมีอาการบางอย่างก็อย่างที่เรารู้กันคือ 1. อ่อนเพลียง่าย 2. เบื่ออาหาร บางคนกินอะไรไม่ลงก็มันจะกินได้ยังไงล่ะคะ มันแน่นอึดอัดท้องแล้วรู้สึกไม่สบายตัวเลย เพราะฉะนั้นอาการเบื่ออาหารมีแน่นอนในคนที่มีภาวะไขมันพอกตับ 3. ปวดแน่นบริเวณใต้ชายโครงขวา 4. ท้องอืดท้องเฟ้อ 5. ท้องผูกหรือท้องเสียเป็นประจำ 6. คลื่นไส้อาเจียน 7. น้ำหนักตัวลดลงอย่างรวดเร็ว 8. สีผิวบริเวณท้ายทอยรักแร้และข้อพับดำคล้ำหรือมีสีผิวไม่สม่ำเสมอ 9. ตัวเหลือง ตาตัวเหลืองคล้ายดีซ่าน โอ้โห 10. ในรายที่มีไขมันพอกตับ เนื่องจากฤทธิ์ของสุราอาจสังเกตตัวเองได้ว่าหลังจากดื่มสุราไปสักพัก จะเกิดอาการไม่สบายเช่นปวดท้องบริเวณใต้ชายโครงขวาหนักมากคลื่นไส้อาเจียนอึดอัดแน่นท้อง ซึ่งหากเกิดอาการแบบนี้ทุกครั้งที่ดื่มแอลกอฮอล์ก็พอจะเดาได้ว่าอาจเสี่ยงภาวะไขมันพอกตับเกือบจะ 100% อย่างไรพี่ปาก็จะบอกเลยว่า 10 อาการเตือนสำคัญที่สำคัญมากๆ ถ้าเรารู้ตัวเรารู้สึกแน่นอึดอัดท้องตาตัวเหลืองรู้สึกโอ้โหมันไม่สบายตัวอาหารไม่ย่อย อาการเหล่านี้เราต้องรีบไปตรวจ แต่ถ้าใครที่ตรวจสุขภาพประจำปี ก็จะพบแล้วว่าเราจะรู้เลยว่าเรามีอาการเหล่านี้หรือไม่พี่ปรามีเรื่องเล่า มีชายคนหนึ่งก็คือเป็นคนไข้อะค่ะ เขาก็เคยมีอาการที่เรียกว่าตาตัวเหลืองและแน่นอึดอัดท้องมากกินอะไรนี่ก็เรียกว่าไม่สบายตัวเลย ความที่ไม่ได้เจาะเลือดประจำปี ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไปหาสมุนไพรไปหาสิ่งต่างๆมา อันนี้พี่ปาเตือนเลยนะ ถ้าใครมีอาการเหล่านี้ต้องไปเจาะเลือดไปตรวจว่าตัวเราเองเป็นอะไร แต่ถ้าเราไม่เจาะเลือดไม่ตรวจสิ่งหนึ่งที่จะตามมาก็คืออาการเหล่านี้ ซึ่งเคสนี้ กว่าจะมาตรวจไขมันเรียกว่าเกาะตับสูงมาก เพราะเนื่องจากไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารและที่สำคัญมากๆไปทานยาสมุนไพรต่างๆมา พี่ปลาจึงบอกเลยว่า 10 อาการเตือนที่มาพูดในวันนี้ขอให้เข้าใจกันและกลับมาเช็คตัวเองให้ได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ดีพี่ปลาบอกเลยนะว่าภาวะไขมันพอกตับสามารถป้องกันได้ วิธีป้องกันไขมันพอกตับคือ 1. รับประทานอาหารทุกมื้อไม่อดมื้อใดมื้อหนึ่ง อย่าอดนะคะ โดย หลักเนี่ยเราจะต้องทานมื้อเช้ามาก มื้อเที่ยงเบาหน่อยแล้วก็เลี่ยงมื้อเย็น คือกินมื้อเย็นให้น้อยกว่ามื้ออื่นๆ 2. เราต้องควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติไม่อ้วนจนเกินไป อันนี้สำคัญ การรับประทานอาหารถ้าเราควบคุมน้ำหนักได้เราก็จะไม่อ้วนจนเกินไป ข้อที่ 3 หากอ้วนควรลดน้ำหนักอย่างถูกวิธี โดยลดน้ำหนักลงประมาณ 1-2 กิโลกรัมต่อเดือน 4. พยายามหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง เช่นน้ำหวาน น้ำอัดลม น้ำผลไม้บรรจุกล่อง 5. ลดการบริโภคไขมันอิ่มตัว เช่น ไขมันจากสัตว์ เนย กะทิ น้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์ม เพราะจะทำให้น้ำหนักตัวของเราเพิ่มอย่างรวดเร็ว 6. ลดพฤติกรรมการกินจุบจิบโดยเฉพาะพวกขนมต่างๆ 7. หลีกเลี่ยงการกินอาหารเค็มจัดมันจัดเปรี้ยวจัดหรือหวานจัดแต่ควรกินอาหารรสชาติกลางๆ 8. กินผักผลไม้ให้มากขึ้น 9. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยวันละ 30 นาที 10. พยายามไม่ดื่มสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดรวมทั้งการสูบบุหรี่ด้วย 11. หลีกเลี่ยงการใช้ยาโดยไม่จำเป็นโดยเฉพาะอาหารเสริม 12. สำหรับคนอ้วนโดยเฉพาะผู้ที่ลงพุงการรักษาระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดสูงที่สำคัญมากๆคือให้อยู่ในเกณฑ์ปกติมากที่สุด 13. ตรวจเลือดหรือตรวจสุขภาพประจำปีอย่างน้อยปีละ1ครั้งโดยเฉพาะผู้ที่เรียกว่ามีอายุเกิน 35 ปี 14. เราต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยต้องหลับให้ได้ 5-6 ชั่วโมงต่อวัน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะในภาวะปัจจุบันหลายคนเครียดพักผ่อนน้อยทำงานเรียกว่าหนักหักโหมอันนี้ต้องระวังสุขภาพของเรามากๆเนื่องจากถ้าร่างกายของเรามีความผิดปกติอยู่แล้วแล้วเราพักผ่อนไม่เพียงพอเราเครียดมันก็จะทำให้อาการต่างๆนี้เป็นมากขึ้นสิ่งเหล่านี้พี่ปลาบอกเลยสุขภาพสำคัญที่สุดมันไม่สามารถเรียกกลับมาได้ถ้าเราดูแลตัวเองไม่ดีไม่ว่าเราจะหาเงินมาได้เท่าไหร่ก็ไม่สมควร เรียกว่า เจ็บป่วยแต่ไม่สามารถใช้เงินได้อันนี้สำคัญและแน่นอนภาวะไขมันพอกตับเป็นภัยเงียบ มักไม่แสดงอาการให้เรารู้ให้เราทราบล่วงหน้าดังนั้นการป้องกันโรคที่ดีที่สุดคือ พยายามดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีหากอ้วนก็ลดน้ำหนักให้สำเร็จ เลิกเหล้าเลิกบุหรี่รวมถึงหมั่นตรวจสุขภาพประจำปีด้วยถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะบอกว่าถ้าใครมีความคิดเห็นใดๆเขียน ลงในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันแล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลาและแน่นอนค่ะถ้าใครสนใจทำ YouTube พี่ปลามีเพจคุณครูพี่ปลา Youtuber และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber สามารถทักถามปัญหาต่างๆได้พี่ปลาพร้อมที่จะให้คำแนะนำแล้วเรามาลุยพร้อมกันมาดูแลสุขภาพด้วยกัน เตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาดูแลสุขภาพพร้อมกับพี่ปลาลุยพันเอกค่ะ